ไปต่อกันที่อีกข่าวค่ะในโลกตะวันออกบ้างนะคะ กับประเด็นปัญหาค่ะที่มีโรงงานทำมาเปิดสร้างฐานผลิตในประเทศอินเดียค่ะคุณผู้ชม แล้วก็เกิดสารเคมีรั่วไหลขึ้นมานะคะ จนกระทบชุมชนกันอย่างหนักค่ะแรปเปอร์สาวอินเดียค่ะเธอเลยแต่งเพลงแรปขึ้นมาเพื่อที่จะเรียกร้องให้คนทั่วโลกเนี่ยหันมาแก้ปัญหานี้กันค่ะ
Kodaikanal won't, Kodaikanal won't, Kodaikanal won't step down till you make amends now. This is the story of Kodai's frustration,
ทำนองก็เป็นของเพลงอนาคอนดาค่ะ แต่ว่าเนื้อ เพลงเนี่ยปรับเปลี่ยนไปตามเหตุการณ์
known to us as the princess of hill stations.
ของสังคมในอินเดียล้วนๆเลยค่ะ นี่เป็นผลงานของ
Unilever came and left at the station as they exposed the land to contamination.
แรปเปอร์สาวโซเฟียอัชลาฟที่ โด่งดังเป็นไวรัล ถึงขนาดที่นิกกี้มินาชเจ้าของ เพลงนะคะยังทวิตถึง
So here's the story.
ด้วยคำ อุทานว่าว้าว
They set up a thermometer factory
โดยเนื้อหาของเพลงก็ที่แรปเปอร์
where workers' hands were toxic mercury.
สาวอินเดียเนี่ยใช้ชื่อใหม่นะคะว่าโคเดคานา โวนค่ะ
They dumped their waste in the local shrubbery.
บอกเล่าถึงเหตุการณ์ที่บริษัทยูนิลิเวอร์ ทำให้ เกิดวิกฤตสารปรอทปน
Now that's some toxic shit.
เปื้อนไปทั่ว
By the way,
ชุมชน รัฐทมิฬนาดู
what they say, that the factory was safe as day.
นอกจากทำให้ มีพนักงานเสียชีวิตกว่า
They don't trust a word of what the workers say.
40 คนแล้วนะคะ
What about the polluting, the mercury poisoning is life-threatening.
บริษัทที่บอกว่าจะชดใช้ค่าเสียหาย
Their skin suffering.
ให้ก็ยังทำไม่ได้
Poison in the soil, you don't have a soil. You're clean up for the sham. There's poison in the air, you ain't done, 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 Kodaikanal won't.
จนตอน นี้ค่ะ 14 ปีผ่านมาเนี่ยชาวบ้านกว่า 20,000 คนก็ต้องตกอยู่ในความทุกข์ทรมานค่ะ
Kodaikanal won't.
ซึ่งพวกเธอนะก็ ไม่มีวันลืมและสภาพแวดล้อมที่เลวร้ายเหล่า
Kodaikanal won't step down till you make amends now.
นี้ก็จะยัง คงอยู่ต่อไปหากเราไม่
Have a soil, you're clean up for the sham. There's poison in the air, you ain't done, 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 done.
ลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงซักตั้งแต่วันนี้
Kodaikanal, Unilever, clean up your mess.
ยูนิลิเวอร์ก็เป็นบริษัทสินค้าอุปโภคบริโภคยักษ์ใหญ่ของโลกค่ะ
Clean up your mess.
ด้วยทรัพย์สินมากถึงอันดับ
Unilever, I said clean up your mess.
3 ซึ่งบริษัทนั้น เคยเปิดโรงงาน ผลิตเทอร์โมมิเตอร์นานถึง
Clean up
18 ปี แล้วก็ปิดตัวไปเมื่อปี 2001 แต่การกำจัดขยะจาก
Has been hiding behind their fake PSAs and Pepsodent smiles.
โรงงานที่ย่ำแย่ก็เลยทำให้สารปรอทเนี่ยลงสู่แม่น้ำ จนตอนนี้เป็น 10 ปีแล้ว
They wash their hands off Kodai like boys.
แต่ชาวบ้านก็ยังได้รับผลกระทบอยู่นะคะทั้งโรค
There's nothing fair or lovely about this trial.
หัวใจตาบอด แท้งเด็กใน ครรภ์ไปจนถึงเสียชีวิตค่ะ
But this is real.
ซึ่งเพลงนี้เนี่ยก็จบลงด้วยการเชิญชวนให้มาลงชื่อเรียกร้อง
Prolonged exposure got many, many killed.
ให้บริษัทแล้วก็รัฐบาลเข้ามาแก้ปัญหานี้
There's children born being seriously ill.
อย่างจริงจังค่ะ
The environment is polluted still. Now that's some toxic shit. By the way, what they say, that the factory was safe as day. They don't trust a word of what the workers say. What about the polluting, the mercury poisoning?
ส่วนนักร้องสาวนะคะก็เป็นแรปเปอร์มากฝีมือค่ะที่ใช้เพลงนั้นเป็นสื่อถ่ายทอดเรื่องราวสังคมที่เกิดขึ้นมาโดยตลอดนะคะแต่นี่ถือเป็นครั้งแรกค่ะที่คลิปการแสดงของเธอนั้นโด่งดังไปทั่วโลกนะคะอย่างตอนนี้เนี่ยคลิปนี้เนี่ยมีคนดูไปราว
ค่ะ
800,000 คนแล้วนะคะต้องถือว่าเป็นหนึ่งในเพลงที่มียอดวิวมากๆจริงๆอ่ะเพราะว่าการที่เอาเพลงมาถ่ายทอดปัญหาสังคมหนักๆแบบเนี้ยมันไม่ได้เรื่องง่ายนะที่จะมีคนเข้ามาสนใจขนาดนี้
ค่ะ ค่ะ และที่สำคัญเมื่อสักครู่เห็นด้านหลังใน MV เนี่ยคนในชุมชนเนี่ยร่วมด้วยช่วยกันนะก็คงแบบมันเป็นอีกทางออกเดียวอะเนาะที่พอจะทำได้ด้วย
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
ขอบคุณคุณกันดาค่ะ